พี่น้อง บอสแพรวพราวลาวก็โพสต์แคปชั่นแบบนี้พี่น้องจ๋า ดีกว่าเดิม แต่ไม่ต้องดีที่สุด เพราะดีกว่าเดิมจะทำให้เราพัฒนาไปเรื่อยๆ ไม่มีที่สิ้นสุด แต่ถ้าดีที่สุดเราจะไม่พัฒนา เราจะไม่สามารถพัฒนาได้อีก พี่น้องจ๋า แฟนคลับแฟนเพลงก็เข้ามาคอมเมนต์ ยายนิวก็ขออนุญาตอ่านคอมเมนต์สู่ฟังพี่น้อง คิดฮอดลาวพี่น้องจ๋า เพิ่นบ่ให้เห็นหน้ามาสองสามมื้อแล้วพี่น้อง เงียบกริบเลยทางโซเชียลพี่น้องจ๋า คิดฮอดบอสแพรวบอสซันพี่น้อง น่ารักที่สุดเลย ทุกอย่างต้องดีกว่าเดิมแน่นอน มีความสุขในแบบฉบับของเราเอง อยู่กับคนที่เรารัก และรักเราและครอบครัวคือที่สุดแล้วค่ะ ขอให้มีความอบอุ่นน่ารักที่สุดเลย เฉียบมากๆ เลยลูกสาว จริงที่สุดค่ะ ขอให้มีความสุขมากๆ นะคะ ถูกต้องที่สุดค่ะ สวยงามเป็นตาฮักคักพี่น้องจ๋า บอสซัน บอสแพรว บอสแพรวก็สวยๆ บอสซันก็หล่อๆ พี่น้อง ชอบที่เธอมีพลังงานที่ดีเสมอ รักเธอนะบอสแพรว สวยน่ารักที่สุดเลย FC รักนะคะ SP ขอให้เที่ยวให้สนุกมีความสุขมากๆ นะคะ พระเอกบอสซันก็เข้ามาคอมเมนต์พี่น้อง มีความสุขแบบจริงๆ ที่เราเป็นกับครอบครัวเราโดยที่ไม่เบียดเบียนใคร ดีที่สุดแล้วที่รักครับ ซั้นพี่น้อง บอสแพรวก็มาตอบคอมเมนต์ครับพี่น้อง เป็นตาฮักแท้พี่น้องจ้า น่ารักที่สุดเลย ขอให้มีความสุขมากๆ นะคะ น่ารักที่สุดเลยพี่น้อง สุดยอดมากจ้า คนสวย ใช่ นี่คือความสุข แม่ก็อยู่ในวล็อกเมื่อคืน ก็อยู่นำจนดึก เป็นตาฮักแท้พี่น้อง น่ารักที่สุดเลย สวยขึ้นทุกวันค่ะ แต่งลุคไหนก็สวยน่ารัก คนที่มีความสุขเท่านั้นที่จะยินดีกับคนอื่นได้ค่ะ ขอชื่นชมน้องแพรวเก่งมากนะคะ ผ่านทุกเรื่องราวมาได้โดยตัวน้องเอง เลือกโฟกัสที่ตัวเองและความสุข รักๆ น้องแพรว น้องพะซันนะคะ ลุคนี้ได้มากค่ะบอส สวยมากค่ะ แม่นอีหลีพี่น้อง สวยงามคักบอสแพรวพี่น้อง บอสซันก็หล่อหล่อ ขอให้มีความสุขมากๆ นะคะ เฮงๆ ปังๆ รวยๆ เที่ยวให้สนุกค่ะ พี่น้องมีความคิดเห็นว่าจั่งใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เลยจ้า คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ละจ้า เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย